กำลังซื้อเลขเพิ่นมาให้สามตัวเมื่อคืนนี่เลี้ยงผีแล้วกูเสียมึงถือสูงวดเพิ่นว่า
เออ
เข้าฝันข่อยแหม
เออ
ไปเบิ่งเอาเด้อพี่น้องข่อยเดี๋ยวข่อยไล่ซื้อเลขก่อนมันสิอันตัวนี้รับรอง
อืม
มักแห้งสามตัวโคโล
คือมาบอกเมื่อคืนนี้เหรอครับ
บอกเมื่อคืนนี่เพิ่นน่ะว่าถือถือเพิ่นว่ามึงเลี้ยงกูกูก็สิให้มึงเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ
ให้สามตัวไปเลยนางว่าซั่นป้า
้ ครับ สวัสดีครับเบิกทรัพย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่องโอปอพารวยเนาะค่ะปออีไตเบิกทรัพย์หน้าขี้แล้วก็ไม่ดวงเนาะค่ะ
ครับ
กะ
วันนี้มาทำอะไรวันนี้
เอ้าฝันด่วนแหมเมื่อคืนนี่เพิ่นเนาะบอกเลขแหมเพราะว่างวดที่แล้วนะเนาะเฮาเลี้ยงผีเฮาเลี้ยงผีปุ๊บเลขถือทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าฝันซีขึ้นซ้อนว่าได้ขี่รถเก๋งก็ยังเว้าให้ฟังอยู่นั่นเด้
อา อืม อืม อืม
เก้าศูนย์เจ็ดแปดมันว่าออกเก้าแปดมันต้องออกในทะเบียนรถเก๋งว่าสั่น
อืม
บานนี้ก็เลยอันโค้งสุดท้ายก็มาแต่ว่าเจ้าบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ไม่ได้เฮ็ด
แล้วก็เลขล่างนี่มักอยู่สามคู่มีศูนย์เจ็ดเก้าหกแล้วก็ศูนย์สามมันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแหม
ครับ
แม่นเข้าทั้งบนทั้งล่างได้บางหันนี่ก็เลยว่าโอ้ยว่าสั่นคือสิเพิ่นสิเลี้ยงผีเพิ่นมักให้เลี้ยงผีบ่ว่าสั่นแล้วก็มาฝัน
โอ้ ภูมิปู่ดงหนองในนะครับ
ปู่ดงหนองในเฮานั่นล่ะดงหนองในเฮานั่นล่ะเพิ่นให้คิวเด้ เพราะว่าที่หม่องนี้น่ะศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
อาๆ ครับ
พ่อเบิกทรัพย์เลี้ยงผีแล้ว เบิกทรัพย์ก็เลย เพิ่นได้นำเข้าฝันส่วนตัวเพิ่นว่าอีนางว่าซั่นมันสิเป็นหมู่บ้านเด้เด้อยู่หันแล้วก็มีพ่อใหญ่เฒ่าแม่ใหญ่เฒ่านั่งอยู่หันเพิ่น
อืม
ของที่เฮาไหว้มื้อนั้นคือเพิ่นได้บัดนี้แต่ว่าเพิ่นเอาไปยายคนในหมู่บ้าน เบิดสุผู้สุคน เขาก็เฮ็ดเป็นอันนั้นแหมเป็นห้านสามเหลี่ยมตั้งในหมู่บ้านให้เฮาเอาของไหว้นะขนมขนอกนี่ไปวาง
อืม
เพิ่นได้กินเบิดหมู่บ้านแหมมื้อนั้นน่ะ
ครับ อืม
บัดที่นี่เพิ่นเลยมาเข้าฝันบอกว่า ให้ใส่ใบตองเด้อบัดรุ่นนะว่าซั่นพ่อให้ใส่ใบตองเพราะว่ามื้อเฮาใส่พระธาตุเนาะ
ครับ
ใบตอง แต่ในความฝันน่ะเห็นของปู่กับย่านี่นั่งอยู่ต่างหากเป็นใบตองซ้อนซ้อนกัน หลังจากเลี้ยงไป บาดนี้เมื่อวานนี่ก็เลยว่าปู่เอ้ยว่าสั่นลูกหลานทุกข์ยากหลาย ขอเงินไปล้อมหัวล้อมล้อมว่างแหน่ว่าสั่นงัวควายก็สิเข้ามากินผักกินหญ้าเบิดว่าสั่นได้วาจั่งซี้
อืม
เมื่อคืนน่ะมาอีหลีแหมเมื่อคืนนี่ที่ว่าฝันกะครึ่งหลับครึ่งตื่น นอนนอนอยู่อันลืมปิดโทรศัพท์เนาะผีมากระซิบว่าปิดโทรศัพท์ซะแม่ว่าสั่น บาดนี้ก็เออว่าสั่นก็เลยลุกขึ้นมาปิดโทรศัพท์ก็เลยนอนบาดนี้เราเป็นฝันนี่ล่ะฝันเราปู่มาให้ อยากล้อมหัวก็เอาไปโลดว่าซั่นเพิ่นได้เขียนเลขให้ เพิ่นเขียนให้หกสามห้า
อืม
เบิกทรัพย์ได้ว่าหกสามห้ามันเป็นเก้าสามห้าได้บ่ว่าซั่นในความฝันนะ เพิ่นได้ว่า แล้วแต่มึงสิเฮ็ดเพิ่นว่าจั่งซี้ เออ เขียนเป็นตัวได้ได้หกสามห้าว่าซั่น แต่ว่าต่องวดน่ะเบิกทรัพย์ต่อไปเจ็ดแปดกับเจ็ดสามเนาะค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่เด้ หกสามห้าก็สิเป็นเก้าสามห้า แต่เบิกทรัพย์มักนะมักหกสามห้า หลายกว่าเก้าสามห้า แต่ในใจนี่คิดว่าสิเป็นสุดบนบ่เพิ่นให้สามตัวเลยบ่ว่าซั่น
เมื่องวดที่แล้วแตกทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างหันบ่ได้ซื้อเป็นหยังจังบ่ได้ซื้อ ลองปล่อยแล้วบ่ซื้อเบิ่งกันนะมันมันสิแม่นบ่ว่าซั่นซุเที่ยน่ะเบิกทรัพย์ซื้อเบิดซุตัวที่ปล่อยแม่นบ่
อืม
บาดนี้ก็เลยมาปล่อยแบบบ่ซื้อ พอมาปล่อยแบบบ่ซื้อ เป๊ะเลยแหมบ่ต้องกลับเลยศูนย์สามกับศูนย์สามแต่ว่าสองตัวบ่ได้จับออกมาแค่เก้าแปดซื่อๆงวด้นี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเจ็ดแปดเจ็ดสามเก้าสามห้าแล้วก็หกสามห้าท่อนี่ล่ะคันรวยก็คือสิรวยโลดละงวดนี้เนาะ
อืม โอ
สองตัวบนน่ะไปตัดเลนเอาเด้อจ้าเด้อเพราะว่าเบิกทรัพย์บ่บ่ได้ตัดให้เนาะค่ะ
เอาที่ที่ฝันต่องวดนี่คือตัวไหนครับที่ฝันต่องวด
อันต่องวดหันเจ็ดแปดเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดสาม
อืมมันมาจากไหนครับเจ็ดแปดเจ็ดสามนี่
เออคือ อันทะเบียนรถนั่นน่ะ ขั้นนี้คันได้ออกแล้วออกสูงหวัดเก้าศูนย์เจ็ดแปดแมนหรือว่าอยากตามผู้ใดงบหลายเนาะ
หกเก้าศูนย์เจ็ดแปด อืม
งบหลายนี่ในทะเบียนรถเบิกทรัพย์สิออกประจำคันไม่ได้ออกงวดนึงมันออกทุกงวด
อืม ขยายหน่อยเบิกทรัพย์
เออเดี๋ยวสิเขียนให้เก้า
มันเหลือตัวไหนที่ยังไม่ออก
ศูนย์เจ็ดแปด นี่ล่ะ ทะเบียนรถเก๋งนี่ล่ะแต่ว่าเบิกทรัพย์นะมาฝัน เกี่ยวรถอีกก็เลยอันปล่อยตองวดไปเจ็ดแปดเจ็ดสาม เจ็ดสามมาแต่ใสเจ็ดสามนี่คือ อายุเบิกทรัพย์บ่คันได้ออกนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามแต่ว่านี่ หรือว่าผู้ใดบ่มักหรือสิไปต่างประเทศเนาะค่ะหรือสิไปได้วันกับเก้าศูนย์เจ็ดแปด แต่ว่าตัวที่เพิ่นมาเขียนให้น่ะเป็นหก สามห้า
เขาเขามาเขียนให้เป็นหกสามห้าเลย
แม่นหกสามห้า
อืม
แต่ว่าเบิกทรัพย์ค่ะมักสองตัวนี้มักมักไปเจ็ดสาม อายุเจ้าของบ่ทันได้ออก
อืม
สองสี่มันออกแล้ว อันนี้ ผู้มันถือน้ำก็มีเด้งวดว่างั้นนะเออ้ผู้ถือน้ำก็มีงวดนี้ก็เลย
โอ
เอาไว้เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
เห็นบ่ตั้งเพิ่นเอาตั้งทีเบิ่งก่อน นี่ละงวดนี่ละ เขียนให้คักๆแขนแขนจังสี่ คิดว่าต้องออก เอฟ ซี มักกะจังตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ เออลืมเว้าให้ฟัง
อ่าอ่าอ่า
อันเจ็ดแปดเจ็ดสามมี เอฟ ซี เอาไปเสี่ยง
อืม
เขาบอกว่าเขาฝันว่าได้กิน ลาบเนื้อไหม ลาบเลือดบ่เขาเอิ้นแดงๆอะ
อื
ลาบเลือดลาบเนื้อเนาะค่ะเนาะเขาว่าเขาได้กิน
ม
เจ็ดสามกับเจ็ดแปดสองตัวนี่ล่ะ เขาว่าเด็กสิบ่เขาแล้วบ่เบิกทรัพย์ว่าซั่นเบิกทรัพย์ก็เลยว่ากันให้เบิกทรัพย์มัก เบิกทรัพย์นั่นสิมัก เจ็ดสาม ค่ะแต่ว่าทะเบียนรถน่ะมักเจ็ดแปด ไอ้มื้อนั้นมันออกเก้าแปดไปแล้วเนาะมันก็สิยังศูนย์เจ็ดแปดหรือผู้ใดสิตามตัวเก่าเนาะค่ะก็ศูนย์เจ็ดแปดไปนำแน่เนาะ
ครับ อืม
สำหรับ คนจะตามเนาะค่ะ ตามตัวเก่านะคะ ลอง ลองศูนย์เจ็ดแปด
ตัวใหญ่ๆนะ
อืม
เออ
ตัวน้อยก็มูแล้วสิบ่ออกอีกแล้ว
อืม
มันออกสิบ่เห็นอีกอ่ะ
แม่นอยู่ครับ
อันนี้เป็นตัวร่องพองวดที่แล้วมันซื้อหลาย งวดนี้ก็เลยร่องไว้หน่อยๆเนาะค่ะ ศูนย์เจ็ดแปดเบิกทราบว่าซื้อบ่หลายดอกงวดนี้ เพราะว่าประหยัดงบเนาะค่ะ สิไปทุ่มหกสามห้านะคะสามตัวเลยเนาะค่ะ ในใจคิดว่าเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี คิดว่าจังไดกับพิจารณา เป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้องชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ คิดว่าเริ่มสิแม่นแล้วล่ะเพราะว่าเลข เลี้ยงผีนี่ตั้งแต่เลี้ยงผีเลขมันเข้าไหม
อื
เลขเข้าแล้วก็ฝันดีเทิงกับฝันว่าอัน
ม
มีคนมามักคนยศสูงมามัก
อืม
สิบ่ถือออกออกเลขบนบ่เฮ้อ มันสิบ่มาเลขบนบ่ฝันว่าอันข้าราชการทางอันยศเพิ่นสูงแน่เพิ่นน่ะมาสอบมามักนะ
ครับ
เพิ่นน่ะน้ำหลายเมื่อคืนนี่ว่าถือสตาข่อยมักเจ้าแห้งว่าซั่น คนมีอายุแกก็ระวังเด้อฝันเห็นผู้เฒ่าอาจสิมีเก้าเก้าสามห้าหรือว่าสิเอาเก้าใส่ก็ได้นี่เก้าศูนย์เจ็ดแปดนี่เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์แปดจังซี่ ในทะเบียนรถนี่ก็ได้เนาะค่ะ ก็มี งวดที่แล้วละฝันสี่มือซ้อน เอ๊ะว่ามันมาทะเบียนรถแน่นอน ปล่อยเบิ่งกันหน้าว่าสิบ่ปล่อยงวดที่แล้ว
อืม
แต่ขันบ่ปล่อยขันเฮาว่าบ่ปล่อยนี่ขันเลขเขาก็สิว่าเฮาเว้าเอาเนาะไปเบิ่งคลิปของเบิกทรัพย์ได้นะคะ
ครับ
เบิกทรัพย์ลงไว้อยู่ แต่ว่าช่องอื่นบ่ได้ลงหรอกลงอยู่ผู้เดียว
อ่ะท้ายคลิปแล้วเบิกทรัพย์ เอ้า
ค่ะ
ขอดูหน่อยครับ
อืม
นี่นะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะ เป็นความฝันนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม อ่า ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับสำหรับแนวทางครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ